ส,ส,สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อเพื่อนเอฟซีเบิร์ดท,ทุกท่านเด้อสบายดีเอฟซีทั้งทังเล่าแล้วก็เอฟซีทั้งพังไทยเด้อดูสิเป็นเอฟซีทียู่ทางต่างประเทศก็ขอกับสบายดีมูอนิธ้าวกสิภาพไปอัปเดตให้หน้าตากาคที่เก้าพี่น้องว่าอันนั้นน้อง้าวกกับสีลำหน้า เป็นไ้สุดท้ายเนี่ยน้องพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวกอกันย่างให้เดียวแล้วก็สีเดียวแล้วก็เลื่อสีผ้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่ามันย่างให้เดียวย่างที่ให้ที่ฆ่ากาสาวกอกับสีอันนั้นโรคกาเนาะพี่น้องโรคกาออกอีพอแล้วกัสีไทยถ่า้วกะลำเนาะพี่น้องกะไปเบิ่งไปส้ม้อมๆกันเด้อสาวกอกำลังสียางไปโรคกาพี่น้องตากากระยิบเบื้องไหม เรือเนาะพี่น้องเนาะกะตากาทีเสากรสีดกสีดงมาลบเนาะพี่นอ้องอีกพอเรกากำลังไทยเคิืงหนึง่งตากามันกาเรือนะคะคเนาะพี่น้องก็เดือสีดกประลำหน้าตัวน,นั่นแหละก็ลำบิงตามเองเนี่ยเนาะอีกพอเราก็ไทยขาเคิืงหนึ่งเคิืงหนึ่งเสาการกัสีดกพี่น้องก็มหมูอันนี้เสาการกับประเด็เอาคิดร่งเนาะพี่น้องก็เพราะว่า บอเลยอันนั้นนะแบบถ้าบอยกากไลฟ์พี่น้องก็เด้แบบเออบอดเ,เอด้เอาคลิปลงเดี๋ยวสะเอาคลิปลงจำจๆได้กะแบบอยู่แต่ไฮแต่หน้านาะพี่น้องเดียวกับอันนั้นเอฟซีล่ะกับพี่นอ้องสีเบีอสาวกอว่าอคือบอเลยไปสซว่าเอาแต่คลิปเก่าลงเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวกวับบอ,อเลยไปไซอดีอยู่แต่ไฮแต่หน้าเนาะดําเพราะว่าดําหน้าแล้วมีดําหน้าให้สุดท้ายอัน มาดำหน้าซอยเสากอเน่เด้อเวิร์สผูสุขวัลไหนเนาะกาตอนนี้กากำลังสิดงโดกกาพี่น้องมาเด้อมาโดกกาซอยเสากอ,กอเด้อมาเด้อพอเสากอก,กำลังไทยเนาะพี่น้องกำลังไทยตัวโดก,กาออก,ลออกแล้วมั้ยนี่กล้พอดีเพิ่งหนึ่งแห้ะพี่น้องแต่ว่าบิ่งนี่ฮะย่างข้ากาอยนะู่เนาะ ยังข่ากามันไม่ได้เจ๋อพี่น้องจ้ากวกับกำลังซีดงโลนี่หน้าตาการจ้ากวกับตุนักกา,ากาตุนังาก,กา,งา,ก,ก,า,งาก,กาขึ้นกันพี่น้องตาจะน่าเลี้ยลือนไหลอยู่นเนาะจะเป็สีเอาไปอันลำยูอะไรโลตาบ้า ไปจักมัดเลยนี่ดูสบอ่นมมน้องมาดอมด้าเนาะดกามด้น้ไชุดไทยกาก็ยังเรือไอดีมั้ อยากเยนึงนองก็ได้เอาลงก็ได้ใช่ไหกดคลิปด้วยอยู่นะข้าวะที่นองโบกะดับหน้านองเสียงใครจะพูดมือแน่เป็นวัด và yeah, phở đều đi không? à,老婆，thể chắc là đều còn phi nông sao có pha bay đâm na nó và đi răng đầy nà, mưa. còn cái răng má đầu เอไปพี่น,อน้องลูกกาเดี๋ยวจะสิดพา้ไปดำหน้าดำหน้าให้สุดท้าย

มีอยู่นะ,ะนถ้าตกลายเป็นไายหูเอาข่อยนาอสมาขาถ่ายสูงนะถ้าโอมาถามผู้ใดสนใจอยากสื่อจ้ามาติดต่อมาทางอันเซากกไห้เด้อพี่น้อง เพิ่นสีคายสูงตัวนี้เพิ่นเพิ่นสีค้ายบ่แพงดอกพี่น้องตัวสีคายเท่าไรต่อก <laughs> ได้สือนน่อขนมอม,อม,มออวะอมมาจุบก่อนก่อนหนึ่งหาเราอะเด็วอมมาจุบมาโหจะม่ปลาไปข่อยใหญ่ไแท อดีใจว่าตอสีดบหน้าแดงเลยสิแดงไปเทวาแล้วดีใจบ่ดีใจดีใจรำไปๆรำไปๆมันสีสอดเลยไปเทวแล้วค่ะน,นี่บ่เด็กหน้องสีแดงแล้ว,วยังอีกนาเดียวเทะนาน,นถ้าตอน,น้ำสาวก,ก็หมูได้ถ้าตอเห็นบ่ขอฉีกเ,เป็นเวอร์ซีฟเด้อฉีเป็นเวอร์ซีฟหนาเลยก็อโอ้โห ดำไไบายบายหนาเบือหยังกันจีนที่ประจันให้เบิองนะดีในเมิ่งเด้อหักขอกะเบิดอประจัน,นจสีเพนแล้วรถเขาบจะมาดูดมาดูดน้องพี่น้องมาดิดูน้องจกน้องพอบันข้างหน้าเซากอนนะ

mà không cả đà má เอาเครื่อง không ซ่ํานะบ่เทิงเครื่องซ่ําพี่น้อง เดาได้มั้งจบบอดี้บูดโอเคเนาะทุกคนเดาเดาเป็นที่เดียบร้อยเดาดำหน้าให้สุดท้ายเนาะพี่น้องดำหน้าสีข้นวันนี้แม่ซักฟอหายแม่ซักฟอไปลองเด้อแม่เราไปอแม่เราไปสายไปงานดองไปงานแต่งอายอายอายเดินยืนนทางรอเอ๊ะก็ไปแล้วก็ไปดิสิ เด็กเด็กแล้วเราพี่น้องขึ้นแล้วเรือบ้านนี้มันเท่น่ะเนาะแล้วเพี่น้องสาวกกะขืนโซ่โซ่โซ่ไก่กะเขามาตะกะอย่างมาเอาสงเอาคองพี่น้องเกือบคอยใช้แบบเอาเกือบก็ เมื่อเทียงเนาะพี่น้องมาด้ยังขึ้นเมื่อเทียงเออเออเออกะสำหรับคลิปนี้กะซีโบมี่ยังไล่เดอ้พอพราะไม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขนนูสุคนเนาะคลิปนี้กับภาพมาอัปเดตให้หน้านาะพี่น้องบาซาวกอหันไกลแล้ววะบบหรือยังเนาะซาวกอกับแล้วหรอ้อแล้วมือน,นี้เนาะพี่น้องยังแต่ค้ากากะครึ่งหนึ่งกะ โลกาออกแปบเพื่อน้องพี่น้องจังสีใดลํำอีกเนาะสำหรับคลิปนี้เจ้ากอกะสีข้อเจ้าคลิปไปเพียงสั่นเด้อพบกันใหม่ในคลิปหนาเพื่อนเนาะก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกทผ่านน้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปเจ้ากอเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุคลิปหนาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจบาย